สวัสดีครับอี เบาไม่บอก ยูไอเอาขยับ มั้ง นี่ไง เนี่ยมาสอนทำแบบนี้กัน อะไรคุณคุณอินไปที่ตัวท่านสมมตินะเราเล่นไม่เป็นนะ เนี่ยไอ้สอนเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เกาะก็เกาะ เนี่ยเกาะไอ้ที่จมูกมัน แย่รูจมูกไปเลยแหวะ นี่หรือไม่เราก็อยู่ที่โล่งๆเนี่ยแล้วก็ทางนี้ ช่วยเหลือตัวเอง ไป แหวะนะ ทุเรศ นี่นะ ให้เรานี่ยืดออกมาชิงเรียบร้อย เนี่ยเราก็จะไม่ได้ มาสอนอย่างนี้ดีกว่า ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ขอบคุณครับผม